อันนี้คืออะไรอะ
มะพร้าวกับ น้ำตาล
มะพร้าวกับน้ำตาลสองอย่างเหรอ
เออ
ดูเหมือนไม่มีมะพร้าวเลยอะเหมือนมีแค่น้ำตาลอะ
มะพร้าวอยู่นี่อ่ะแอมมันงวดก่อนเดี๋ยวก็ตาย
อ๋ออันนี้มีน้ำตาลอย่างเดียว
น้ำตาลด้วยมะพร้าวด้วยปั่นใส่ไปด้วย
อ๋อใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วมั่งแล้วยังไม่หมดเนี่ย
อ๋อคือมะพร้าวเดี๋ยวต้องใส่เพิ่มให้น้ำตาลมันงวดก่อน
อืม
นี่ก็ได้แล้วเหรอ
ใกล้แล้ว เดี๋ยวก็ปั้นได้แล้ว
ได้เยอะไหมนานเนี่ย
โอ้ยได้เป็นพันมั้งเนี่ย
ถึงเหรอมั่วทำไมต้องใช้กระทะทองแดงด้วยนะ
ถ้าทองแดงมันสะอาดเดียว
เพราะมันต่างจากกระทะธรรมดาไง
ถ้าธรรมดามันไม่สะอาดเหมือนนั้นเนี่ยกระทะทอง
ใครเป็นคนคิดอ่ะ
กู ไงอะ
<laughs> มันก็กระทะเหมือนกันนะไม่มีหรอก
กระทะไม่เหมือนลักนุ่นทำแกงทำกับข้าว
ใช่เหรอ
ทอดอะไรไอ้นี่จะทำขนมอย่างเดียว
โอ้โห
ต้มขาหมูว่าก็ปรุงก็คือ
ขนาดนี้เลย
เออ
กระมังเบลเลอร์เลย
นั่นแหละยังไม่ได้ตำนะผสมไปแล้ว
ใหญ่กว่ามืออีก ต้องตำหมดเนี่ยนะ
ต้องตำหมดนั่นแหละ ไม่งั้นมันไม่เข้ากัน
อ๋ออย่างนี้ยังกินไม่ได้ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
ข่าตะไคร้ผิวมะกรูดขมิ้น
ข่าตะไคร้ข่าตะไคร้ผิวมะกรูดขมิ้น
พริก ขมิ้น และใส่แล้วมันจะสวยสีมันจะสวย
พริกอะไรเนี่ยพริกอะไรเนี่ย
พริก พริกใหญ่อะพริกแดงพริกพริกเม็ดใหญ่ๆอะ
โอ้โห โคตรใหญ่อะ กะเอากินทั้งปีอันเนี้ย อันนี้คือข้าวแช่ที่ย่าทำนะทุกคน ไม่ใช่ข้าวแช่ข้าวหมาก เอ้ยเดี๋ยวเราลองมาชิมมันเหลือแค่นี้แล้วอ่ะคือย่าแจกไปหมดแล้วมันเหลืออยู่ไม่กี่กระปุกเอ๊ะไม่ใช่เหลือไม่กี่กระปุกมันเหลือกระปุกสุดท้ายแล้วเราก็เลยลองมาชิมว่าเรายังไม่ได้ชิมเลยย่าแจกไปหมดละ <laughs> ข้าวหมาก กลิ่นมันจะมีความเย็นๆแต่ว่ามันจะออกคล้ายๆกับเหมือนจะเป็นกลิ่นเหล้าเย็นๆแต่ว่าย่าบอกว่าย่าไม่ได้ใส่เหล้านะ อธิบายไม่ถูกอ่ะ <laughs> ข้าวมันจะมีความมันๆตอนที่เราเคี้ยวอะ แต่ว่ามันจะยังมีความชุ่มฉ่ำแต่ว่ามันก็ยังมีความมันๆแต่ไม่ได้มันถึงขนาดว่าเป็นข้าวเหนียวนะกินแล้วแบบเออมี texture แบบว่าหนึบๆหน่อยๆอย่างเงี้ย น้ำที่มันอยู่ในข้าวอ่ะมันจะหอมๆเย็นๆอยู่ในปากแล้วก็เหมือนแบบมีกลิ่นเหล้าผสมอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นอะเหมือนแบบมันจะซ่าๆอยู่ข้างในปากอะ มันไม่ใช่เหล้าแต่ว่ามันเหมือนแบบซ่าๆอยู่ในปากอะ <laughs> แล้วแต่คนชอบนะแต่แบบเราไม่ได้ชอบขนาดนั้น กินได้แต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้น <laughs> พอละ
ตำจะใกล้หมดแล้ว
อืมไม่อืมนั่นใกล้หมด
<laughs> ได้ครึ่ง
ถ้าขายนี่ก็รวยนะหมด
ไม่ขายแล้วโลร้อยแปดสิบกระเทียมตำไปกินเองแหละ
ชิมได้ไหม
ได้น้ำชิมดิมันก็เค็มๆใส่เกลือใส่กะปิ
ย่าเคย ย่าเคยกินด้วยเหรอ
ชิมไปดิ อยากจะชิม
หนูกินเผ็ด
มันก็เค็มๆเผ็ดๆเรายังไม่ได้แกงได้อะไรมันก็ได้
หนูกินเผ็ด อ๋อ
เผ็ดไหม
เผ็ด
ฮะ
เผ็ด
เผ็ดจะเค็มไหม
ไม่เค็มแต่เผ็ด
เผ็ด
เค็มนิดๆแต่ว่าเผ็ด
นั่นแหละมันก็ตรงนี้แหละใส่เกลือไป ใส่เกลือกับใส่กะปิ ตรงนี้แหละ
ใส่กะปิด้วยเหรอ
ใส่ดิ ตะไคร้ข่ากระเทียมผิวมะกรูดกะปิ
เกลือ
เกลือขมิ้น
กระเทียม
กระเทียมใส่แล้วอ่ะบอกแล้วเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ
พริก กระเทียมตะไคร้ข่าผิวมะกรูดห้า
เกลือเกลือไปยัง
เกลืออย่างเกลือหกอย่าง
หกอย่าง
กะปิเจ็ดอย่าง
เจ็ดอย่าง
เออแต่ทางใต้เขาไม่ใส่เขาไม่ใส่กะปิก่อนนะเอ้ยเขาไม่ใส่กะปิเออมาตำมาทำต้องใส่กะปิเอง
อุ้ยแต่เผ็ดสะบัดเลยนะเผ็ดสะบัดเลย
พริก พริกเผ็ดอะ พริกไอ้ไอ้วาวมันเอาพริกไอ้นี่มาให้อะ มันไม่มีเม็ด ใหญ่อะ แต่สีมันสวยอะสีมันแดง
อืม
เนี่ยก็ผัดเผ็ดกินเฉยๆก็ได้เนี่ย
อืม
รวนกับน้ำมันน่ะ เขากินแบบนี้แหละ
อ๋อ
หอมนะไม่มีใครก็ตำแบบย่านี่หรอก
ก็มีย่าทำ
ย่าตำอร่อยแต่มันเหนื่อย
แกงส้มก็ใช้นี้เหรอ
ไม่ใช่แกงส้มใช้หัวหอม
ต้องใส่หัวหอมไปด้วย
ใช่
แต่ว่าอย่างอื่นเหมือนกันหมดเลย
อย่างอื่นไม่ต้องหัวหอมเกลือกะปิ
<coughs> หัวหอมเกลือกะปิ
อ่าพริกนะ
แล้วก็พริก
ใช่
อันนั้นคือแกงส้ม
แกงส้ม
อันนี้คือพริกแกง
อันนี้พริกแกงเผ็ด
อ๋อพริกแกงเผ็ด ที่เอาไปทำผัดเผ็ดปลาพวกเนี้ย
ใช่
แกงคั่วกลิ้งอะไรพวกเนี้ยมะ
ปิ้งจะใช้พริกเขียวหวานไม่หรือพริกแดง
อ๋อ
ถ้าได้มั้งใช้พริกแดงก็ได้มั้งพวกปิ้งอะ
นักเรียนนำฝากมาให้
ใคร
นักเรียนเขาขอบคุณมะม่วง
เอาเองมะนาวไม่เยอะ
ชิมมา
อะไรอะ
ช็อกโกแลต ของสวิตเซอร์แลนด์อืม เขาบอกว่าถ้าชอบเดี๋ยวเขาเอามาให้เยอะแยะ
อืม
เอาเราทำเองทำไมเราต้องซื้อตลาดมาปนนะ
มันมันว่าเอาไปขายไง
เราไม่ได้ไปขายเนี่ยไปกิน
เอาไอ้โจ๊กมันเอาไปแกงขายไง
อ๋อแต่ก็เยอะอยู่นะเยอะมาก โลนึงนี่ใช้ได้เยอะไหม
ไม่รู้อ่ะมันจะไปขายยังไงแกงขายไงไม่รู้หรอก
เมื่อก่อนย่าเปิดร้านของชำปะนะ
ก็เปิดที่แม่มันขายยัน
ย่าแบบว่าเปิดเปิดร้านขายของอะ
ขายสิ
ทรงทรงเปิดร้านขายของอะ
ขาย
อันนี้ต้องเอาไปแช่เย็นต่ออยู่ได้เป็นปีนะถ้าเรากินเอง
ถ้าเรากินเองอะเป็นปีแหละ
แล้วถ้าขายก็แป๊บเดียว
ทีนี้เอาให้เขาว่าให้ไอ้โจ๊กไปแกงขาย
แล้วเราก็เก็บไว้หน่อยหนึ่ง
เราก็เก็บเราไว้มั่ง ไม่ให้หมดหรอกใช้เราเองมั่งเพราะว่าหมดแล้วเหมือนกันพริกแดงมีแต่พริกเขียวหวานช่างที่อากิโลอะ สั้นนะเอาเอาไอ้ตรงสั้นนะ
เข็มสั้นยังไม่ถึงสามโลเลยสองขีดสามโล
โอ้นั้นเอามาใส่ให้ได้สามโลมั้ย อันนี้ ได้ไหม
โอ้สามเป๊ะเลย
เหรอ
อืม
โอ้โห
แหมมันช่างแม่นยำซะเหลือเกิน ขายได้นะมือแม่นเงี้ย
เออ
แค่ถุงนี้ก็สามโลแล้วที่เหลือก็น่าจะเกิน ได้อีกสักห้าโลไหมที่เหลือเนี่ย
ไม่ถึงอะ
แล้วเวลาที่เขาขายที่ตลาดเขาขายกันยังไงโลเหรอเป็นโลเหรอ
โลงนั้นแหละ
แล้วย่าทำทั้งหมดกี่กิโล
แต่เขาไม่ได้ทำแบบย่านี่หรอก
ถุงเล็กโลนึงเป๊ะ
อ๋อ โอ้ยได้สี่โล ตำน้อยๆนะ ละเอียด
ไปเอามันจากไหนเนี่ยมะขามอ่ะ
วังคง
อ๋อที่มีคนเอามาให้ใช่ไหม
ไอ้หนงมันเอาให้มา
อ๋อรสชาติมันจะเป็นไงอันนี้เรากินดิบได้ไหมเนี่ย
ได้ มาข้ามมาเหรอ ทำไมที่เขาทำมาข้ามคุกกับมึงไม่เห็นแล้ว
อ๋อคืออันนี้เหรอ
เออแบบนี้แหละ ที่เขาเอาน้ำตาลเกลือนะพริกกันนะเขาก็เอามาข้ามนี่แหละ
หืม เปรี้ยวปี๊ด
มะขามเปรี้ยวอ่ะใช่มะขามหวานไหมนี่
โอ้แล้วไม่บอกว่ามะขามเปรี้ยว
มะขามเปรี้ยวอ่ะจะบ้าเลยมะขามหวานมีนะบ้านเราว่าไม่ใช่เพชรบูรณ์นี่
ไม่ไหวไม่ไหว เกลือนิดหน่อย นี้ลองใหม่ จิ้มกับ น้ำตาล แล้วก็เกลือนิดหน่อย อืม อ๋อ ถ้าง่วงอะตื่นเลยอะ <laughs> ลองจิ้มกับน้ำปลาหวานบ้าง อย่าหาทำ แบบนี้ประหยัดไฟ
ใช่เนี่ยหลอดหลอดตะเกียบเนี่ย
แล้วมันต่างไงกับไอ้หลอดข้างบนนะ
หลอดข้างบนมันยี่สิบแรงเทียนมันไม่ใช่หลอดประหยัดไม่ต้อง
หมดแล้วมั้งกะปิที่ซื้อมาสิบกิโลหมดแล้วมั้ง
ยังอยู่เยอะ
เพิ่งรู้นะว่าเขาผสมกะปิด้วยหรือว่ายาผสมเอง
ก็ใส่ผสมไปหมดเลยแหละ
นั่นแหละเพิ่งรู้ไงว่าใส่กะปิด้วย
อ้าวต้องใส่ดิ
ทำไมต้องใส่ด้วยอ่ะ
ไม่ ไม่ใส่มันก็ไม่อร่อยแหละมันก็เกลอเกลอ
อะไรคือเกอเกอ่
ก อยๆ ถ้าไม่ใส่กะปิอ่ะ เข้าใจไหม
อืม
ก็เหมือน
สูตรอันนี้สูตรโบราณหรือว่าสูตรย่าคิดเองเนี่ยเนี่ย
ใช่โบราณโบราณเลยแหละ
สมัยก่อนที่เขาบอกว่าตำครกเก่งๆอ่ะก็คือว่าทำอาหารเก่งเหรอ
ไม่ใช
ใช่สิไม่ใช่
่ บ้านไหนตำน้ำพริกกับฉันเนี่ยบ้านนั้นไม่ลูกสาว
อ๋อแต่ว่าถ้าถ้าไม่ได้ยินเสียงก็คือลูกชาย
ลูก ถ้าตำโยนโยนหยาบหยาบแล้วไม่ใช่
อ๋อ
ไม่มีลูกสาวแล้วบ้านนั้นใช้ไม่ได้
อ๋อ นึกว่าแบบว่าทำกับข้าวเก่งอะไรพวกเนี้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อแค่แบบว่ามีลูกสาวแค่นั้นเอง
เออ มีลูกสาวนั่นแหละเขาจะไปขอกันแล้วโบราณโบราณ
มีความเชื่อแปลกๆย่าบอกวิธีทำข้าวหมากหน่อยเขาใช้เขาใช้ข้าวอะไร
ข้าวเหนียว
อ๋อข้าว
ข้าวเหนียวนึ่ง
อ๋อข้าวเหนียวนึ่ง
แล้วเอามาจุ่มน้ำเข้า ละลายลูกแป้งผสมเข้าเอาน้ำตาลโรยไปนิดนึงเคล้าๆแล้วก็จบ
เสร็จแล้ว
เสร็จ
แล้วก็แช่เย็นเลย
แช่ไม่แช่เย็นบ่มไว้ก่อนพอกินได้แล้วถึงแช่
อ๋อ พี่จะทำพริกแกงปลาปะเนี่ยพริกแกงปลาเอ้ยไม่ใช่พริกแกงปลาผัดเผ็ดเหรอชูชีปลาเหรอผัดเผ็ดปลา
ปลา ปลาที่ไหนล่ะ
ไม่มีปลา
ไม่มีเขาปิดอ่าวด้วยอ่ะมันไม่มีค่อยมีปลาหรอก
อ๋อตอนเนี้ยนะ
อืม
อ่ะแล้วมีอะไรกินนะตอนเนี้ยหมู
หมูอย่างเดียว
<laughs> มีแต่หมูกัน
ญาติกินไอ้นี่แล้วกันน้ำพริกกับไอ้พริกเผากระสะเดาแล้วก็เอาปลา ปลานึ่งย่ายังอยู่เลยนะ
ย่าไม่ทำไอ้นั่นแล้วอะ
อะไร
หน่อไม้ซี่โครง
มันไม่มีแล้วไม้สดแล้ว
ทำไมอะ
หน้านี้มันไม่ค่อยมีแล้วมันแรง
อ๋อมันมาหน้าหนาวเหรอ
ใช่มีหน้าน้ำหน้าฝน
อ๋อ
หน่อไม้ไผ่นะ
อ๋อ
มันไม่มีแล้ว
อ๋อมันหมดแล้ว
หน้ามันไม่ใช่อะ
แล้วแล้วคนที่เขาทำกระเพาะปลาเขาหาจากไหนอะ
ก็คือเขาดองไว้อะเนี่ย
อ๋อย่าไม่ทำไอ้นั่นแล้วอะ
อะไร
แกงส้มกุ้งอะทำไมทำไมคนสมัยก่อนเวลาจะทำของเปรี้ยวต้องใส่ข้าวเหนียวด้วยอะทำไมต้องใส่ข้าวเหนียว
มันหมักแล้วมันเปรี้ยวเลยวะ
อ๋อก็เหมือนที่ข้าวหมากก็เหมือนกันใช่ไหม
อืมนั่นแหละมันหมักแล้วต้องเปรี้ยวเลย
อ๋อ แล้วเราใช้ข้าวอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ต้องข้าวเหนียวอย่างเดียว
อืมไก่กอก็ใช้ข้าวสุกบางคนนะใช้ข้าวข้าวที่เรากินเนี่ยแต่บางคนก็ใช้ข้าวเหนียว
อ่า แต่ข้าวเหนียวดีกว่า
ข้าวเหนียวดีฝ่า
แล้วเวลากินมันต่างกันปะ
ต่างเนี่ยตำน้อยๆแล้วมันเหลว
น้ำพริกย่าใช้อย่างละกี่กิโล
ย่าเขาตำของย่าไว้แหละไม่รู้ว่า
ไม่ได้นับเหรอแค่ผสมผสมให้มันรู้ๆก็พอแล้วแล้วมะกรูดที่เหลือไว้ทำอะไรอ่ะ
ไหนอะ
ก็ย่าใช้แต่ผิวไม่ใช่เหรอแล้วมะกรูดไว้ทำอะไรอะ
ทำน้ำยาล้างจานนะนั่นน่ะทำให้เป็นกระหลอนกระหลอนนั่นนะ
ทำไงอะ
เอาน้ำยาของมันผสมมาน้ำมะกรูด
แค่นั้นอะ
ใช่ล้างสะอาดดีออก
ย่าก็ดูเหมือนว่างเนาะ ย่าก็ประดิษฐ์เยอะอยู่อะ
ได้หกโลเองเหรอ
เจ็ดสิ อันนั้นอีกโลไง
อ๋อเออนะ
โอ้ยแต่กลิ่นมันหอมอยู่เหมือนกันเนาะ
มันหอมอะไรรู้มึงรู้ไหมนะ
หอมมะกรูด
มะกรูดกับกระเทียม
เหมือนมะกรูดกับตะไคร้มากฝ่า
ไม่ กระเทียมกับมะกรูด
แต่มันหอมจริงนะ
หนำ
แต่เผ็ดสะบัดเลยอะถ้ากินเปล่าๆอะ
ใครเขากินกันแล้วบ้า
อ่ะหนูกินเมื่อกี้อะอ่ะแล้วน้ำพริกตาแดงก็อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ ตาแดงก็ตำเหมือนตะแกรงต้มอ่ะแล้วก็ใส่หัวหอม
อ๋อ
แล้วก็เอาไปรวน
แล้วอันนี้เรากินแล้วหาเราอะไรมาจิ้มก็ได้เหรออย่างเงี้ย
อันนี้มันจะ แกงไปจิ้มอะไรอ่ะ
เอาก็ไม่รู้เผื่อเผื่อบางคนกินแปลกๆแกงป่าเอ้ยอันนั้นมันใช้พริกเขียว
แกงปลาก็ใช้ใช้น้ำพริกเขียวหวาน นี่ก็ได้เนี่ยเพชรกุ้งจะเอาเหรอ
เอาผัดเผ็ดกุ้ง
แล้วกุ้งไหนนะนึก
เบื่อ เบื่อปลาแล้ว
นึกเอา
นึก
เบื่อปลามึงแดกปลาอะไรนะ
กินกุ้ง
นึกเอาก็แล้วกันนึกเอาน้ำพริกกับกุ้งเนี่ย แล้วก็ไม่มีนึกได้นึกได้เฉยๆแต่ไม่มี ไปที่ตะกิงที่โขงมุงบอกปูนู่น ยกสากแต่ไม่ขึ้นอยู่แล้ว
ก็ก็ไม่แปลกหรอกดูถังเบลเลอร์เลยกระมังเบลเลอร์อย่างเงี้ยเนาะ
กูนึกว่าไม่หมดนะนะ ยกสากไม่ขึ้นตะคกแล้ว
สักสี่โลแล้วเนี่ยอันนี้ด้วยหนึ่งโล ไม่ขายเพราะว่าไว้กินเองแล้วก็ไปแจก
ไม่ได้แจกให้พี่โจ๊ก
เออไม่ได้แจกเอาไปให้พี่ด้วย
เอาไปให้พี่โจ๊ก
ที่มันแห้งคืออะไรอะ
ปั่นแห้งไม่ต้องใช้น้ำอ่ะไม่ต้องปั่นน้ำอ่ะ
เสื้อผ้าเหรอ
บ้าเลย
คืออะไรอะ
เครื่องปั่นแห้งอ่ะปั่นที่ปั่นข่าปั่นตะไคร้ ปั่นพริกอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อเคยเห็นแล้ว
ที่เราปั่นน้ำของเรามีแล้วแต่มันปั่นไม่ได้เอาปั่นแห้งแล้วมันจะอยู่ได้ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยผูกน้ำพริกเนี่ย
อืม
เราปั่นข่าปั่นตะไคร้ปั่นกระเทียม
แล้วก็เอาเก็บไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ปั่นใบไอ้ลูกมะกรูด แล้ว ปั่นแล้วก็ตำน้ำพริกแบบนี้ไงรู้เรื่องไหมนะแล้วก็มาผสมตำแบบนี้เราปั่นน้ำแล้วเรามาตำได้ไงนะถ้าปั่นนั้นน่ะต้องแกงเลย
อะแล้วย่าทำไงอันนี้ไม่ให้มันแห้งเอ้ยให้มันแห้งอะ
ไหนนี่ก็ปั่นแห้งไงปั่นน้ำไม่ได้อะเราจะหาที่ปั่นแห้งไงตอนนี้มันเล็ก
อ๋อมันเล็กไปเจ้าใหญ่เจ้าใหญ่กว่านี้
มันเล็กไปจะเอาให้ใหญ่
อันนี้สามโลสามโลสามขีด ย่าบอกว่าอันนี้สวย
อืมนี่แกเนื้อนั้นน่ะเนี่ย
กินแล้วมันจะไม่ขมแล้วใช่ไหม
ไม่มีคมหรอกมาลุมที่ไหนคมแล้ว
ย่ากินขมมากฝ่า
มาลุมไม่คมเนี่ยเม็ดยังขาวเงี้ยไม่แก่เนี่ยเห็นไหม
อร่อยใช่ไหม
ใช่ กำลังดี เพราะเมื่อก่อนมีคนซื้อเยอะแยะกินมาลุมนี่แหละ
แก้อัมพฤกษ์อัมพาต อ๋อแก้อัมพฤกษ์อัมพาต
อืม
ดีแก้อะไรอีกไหม
อืมแก้ได้หลายอย่าง
เหน็บเหน็บชาแล้วก็แก้อะไรอีก
หลายอย่างโรคอะไรต่ออะไรยานะมาหลุมไม่ใช่ว่านั่นนะถามหมอสิ
เนี่ยย่าทำบ่อยมากเลยอะ
มันเอามาให้ก็ต้องถาม มันบอกไม่ต้องเอาไปให้มันบ้านมันเป็นต้นมันก็กินของมัน
เออก็คงกินเบื่อเหมือนกันละเออเข้าใจ
ไม่เบื่อหรอกถ้าเบื่อเดี๋ยวก็ไม่มีให้กินอย่าเบื่อของอะไรก็แล้วแต่ พูดอย่าอย่าพูดคำว่าเบื่อบอกว่า
ทำไมอะ
ว่าไม่อยากกินเดี๋ยวก็ไม่มีให้กินนะสิ
ทำไมอะมันจะตายเหรอต้นมันอะ
นั่นแหละมันจะไม่มี
อ๋อต้นมันจะตายหรือไม่อะไรพวกนี้เหรอ
อ่า
เป็นความเชื่อเหรอ
มันมีมันไม่มีให้กิน กุ้งหอยปูปลามันก็แหละในทะเลก็ว่าเบื่ออย่าเบื่อเขาบอกว่าอย่าไม่ไม่อยากกินเนี่ยไม่เป็นไร
อ๋อ อืม
อย่าพูดคำว่าเบื่อ
พอเบื่อปุ๊บก็จะไม่มีกินแล้ว
ใช่ มันจะหายไปได้
อืม
เมื่อก่อนนี้หอยเฮยปูในทะเลอะเขาห้ามพูด
ก็ทุกวันนี้ก็หายากอยู่แล้ว
หายากสิเมื่อก่อนนี้โอ้ยไปเดี๋ยวเดียวก็ได้นี่ไปทั้งคืนทั้งวันอาจจะไม่ได้ก็ได้
เอาไม่อยากกินพูดได้แต่ว่าอย่าพูดเบื่อ
ได้ อ่าอย่าพูดว่าเบื่อไม่ได้
ถ้าเบื่อปุ๊บหายเลยของกินไม่มีแล้ว
ใช่ของ ไม่ค่อยหายากไม่ค่อยมีให้กินน่ะ
อืมแต่แล้วถ้าบอกว่าอยากกินก็จะได้กินใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่อยากกินเนี่ยไม่เป็นไร
อ๋อ
ยังพอมีหาอยู่ได้
แต่เมื่อวานน่ะหนูดูคลิปที่ว่าคนกินขาหมูอะแล้ววันนี้หนูก็ได้กินขาหมู <laughs> เร็วมากเร็วทันใจ
ปูมันก็ซื้อมาแล้ว
อืม
ถ้าปูไม่ซื้อมันก็อด
ใช่แล้วย่าเคยทำไหมล่ะไอ้นั่นน่ะขาหมูที่เขาขายกันอะเขาเรียกอะไรนะต้มพะโล้เหรอ
ไอ้ไอ้ที่ว่าเป็นขาขาใหญ่ๆอะนะทำไมอะจะทำเราทำได้อะ
อ่า
เอาไอ้ไอ้ผักกาดมาใส่เข้าต้มให้มันเปื่อยแล้วก็ใส่ ใส่น้ำตาลใส่ไอ้ไม้พะโล้นะ
อืม
ทำไมจะทำไม่ได้อะใครจะกินล่ะ
ปูไง <laughs> ปูอะ
กินซื้อมาสิ ซื้อมาสิกูจะทำให้อะ
ปูกินอาหารหลักเขาเขาผักบุ้งเนอะ
กินแล้วหูตายังไม่ค่อย หูตาไม่
<laughs>
ไม่ค่อยได้ยินเลย เออ
ย่าลองเรียกด้วยเขาจะได้ยินไหม มาอยู่ให้ตรงเนี้ย
โอ้ โอ้
เออได้ยิน
ไอ เสียโอ้เสีย แกะอยู่ได้ นึกว่านึกว่ามันติดเปลือกเลยโอ้ยที่ไหนได้